สวัสดีครับจาก Kuruma นะครับวันนี้นะครับ Kia Carnival Gen 4นะฮะเบาะ mickky mouse นะครับ เบาะ mickky mouse นะครับตัวนี้นะฮะ นั่งสบายนะครับเบาะ mickky mouse นะครับ ทางร้านเราจะติดตั้งโดยที่ใช้ขาเดิมนะครับ ใช้ขาเดิมเรื่องความสวยงามนะครับ ความสวยงามตัวครอบน็อตอะไรมาเหมือนเดิมนะฮะ เบาะตัวนี้เป็นเบาะ mickky mouse นะครับ ติดตั้งไม่ติดซุ้มล้อนะฮะ เอนได้สุดเลยนะครับตัวนี้ เนี่ยครับเราจะหลบซุ้มล้อไว้ให้นะฮะ เราจะหลบซุ้มล้อไว้ให้นะครับ ในตัวจะมีเบาะนวดนะฮะ เบาะนวดแบบสั่นนะครับลมร้อนลมเย็น USB charger นะฮะ ตัวพักขา ขึ้นได้นะฮะเป็น6ทิศทางนะครับตัวนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ช่องกลางเดินได้นะครับมี ISOFIX ให้นะครับทุกตัวนะฮะ ISOFIX อยู่ในนี้นะครับ เป็นเหล็กยึดนะฮะตัวนี้ ISOFIX นะครับ เนี่ยครับ ISOFIX นะครับยึดชาย seat ได้นะฮะ ตัว mickky mouse นะครับข้อดีนะฮะ ตรงหัวปรับได้นะครับ ตรงหัวปรับกระชับได้นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ6ทิศทางนะครับเดินหน้าถอยหลังนะครับ ยกน่องนะครับ ตัวนี้เป็นช่องวางโทรศัพท์นะครับ เบาะ mickky mouse ตัวนี้เป็นสีเบจนะฮะ ใกล้เคียงกับของเดิมนะฮะ 80-90% นะฮะตัวนี้ ใกล้เคียงของเดิม 90% นะฮะ ตัว Gen 4นะฮะ ตัวนี้จะติดตั้งยากนิดนึงนะครับเพราะว่าใช้ มันไม่ใช่รางรถตู้นะครับเป็นรางคล้ายๆรางเบาะหน้านะครับ ติดตั้งก็ ภายใน1วันเสร็จนะฮะตัวนี้ แล้วเราติดตั้งตัวนี้ชำนาญนะครับภายใน1วันเสร็จนะครับ ราคา 60,000 กลางๆนะครับ 60,000 กลางๆนะครับ ต่อคู่นะ 60,000 กลางๆต่อคู่นะครับ นั่งสบายนะฮะตัวนี้ ใส่ที่นั่งประมาณ50 เซนนะฮะ เดินแถวกลางได้นะครับ เดินแถวกลางไปเบาะหลังได้นะครับลูกค้าที่จะไปต่อเบาะหลังก็สะดวกนะฮะนั่งได้7คนนะฮะตัวนี้ โอเคนะครับ จาก Kuruma นะครับติดต่อสอบถามได้นะครับสวัสดีครับ